สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้เฮาก็พาพ่อแม่พี่น้องมานึ่งข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิบ่ได้ถ่ายเบิ่งหน้าตัวเอง เฮายังบ่ได้ส่วยหน้าอาบน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้อง นึ่งข้าวแต่เช้าๆ พู้นดอกพี่น้อง แต่มื้อน่ะพู้นดอก แต่ว่าหามาพากย์เสียงเนาะพี่น้อง มื้ออื่นก็สิไปขุดแมงขะโนน ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจ ถ้าเบิ่งคลิปมื้ออื่นนี่เด้อพี่น้อง สิพาพ่อแม่พี่น้องไปขุดแมงขะโนนเนาะ ตอนนี้ก็เซอะข้าวเนาะ ข้าวก็คือหลายเติบพี่น้อง บ่มีข้าวเย็น เฮาก็เลยได้นึ่งหลายเนาะทุกคน ก็คือว่าหลาย แต่แบบนึ่งเผื่อไว้พี่น้อง บ่เบิดก็อย่ามัน แต่ว่าเฮาต้องนึ่งหลายไว้ก่อนเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็สิเป็นข้าวเนาะ เฮ็ดนา ใกล้สิได้ลงนาอีกแล้วพี่น้อง ฝนตกอีกแล้ว นี่ทุกคน นี่ เฮาก็เซอะไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง เท่าแล้วพู้นดอกเซอะข้าวกะ บรรยากาศยามเช้าๆ พ่อแม่พี่น้อง แมงขะโนนในบ้านเฮาก็หลายๆ เห็นเขาไปขุดกะได้จนเต็มกระถังพู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง เขาไปขุดมาขายนะ ถ้วยละ 10,000 กีบ มื้ออื่นเฮาสิไปขุด ฝากถ้าเบิ่งคลิปเฮานี่เด้อทุกคน นี่เซอะแล้วแหละค่ะ แล้วบัดนี้ก็เซอะแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เฮาก็ฮอดแล้วแหละ เดี๋ยวสิเอาไปนึ่งก่อนเด้อ เบิ่งน้ำหดข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง ไฟเฮาก็ติดแล้ว เฮาก็สิมาเซอะหวดข้าวก่อนเด้อทุกคน เอ้ย มาค้างหวดข้าว เว้าผิด คนนึ่งข้าวก็ยังบ่ได้อาบน้ำเด้อ ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นึ่งข้าวยามเช้าๆ เดี๋ยวก็สิไปล้างถ้วยล้างบ่วงก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นถ้วยเมื่อคืนนี้เนาะ เฮากินข้าว เพราะว่ากินกับข้าวหุงแล้วมันหลายนะพี่น้อง เฮาผัดซี้นแล้วมันหลายแน่เนาะทุกคน นี่ เดี๋ยวก็สิมาล้างถ้วยก่อนเด้อพี่น้อง มื้อนี้เป็นคนดุนี่ 1 วันเนาะทุกคน กายอื่นก็ยังบ่ได้เป็นคนดุดอก ยังบ่ได้อาบน้ำซ้ำพี่น้อง ล้างถ้วยกับปัดเฮือนแล้วก็สิอาบน้ำ แล้วก็สิมาหาเกือเป็ดเกือไก่กันเนาะพี่น้อง พี่น้อง <coughs> พี่น้อง โฉมหน้าเฮาคือยังบ่ได้แต่งเนาะทุกคน ก็มันมืดแน่ มันก็เลยดำอึมครึมอะ สิมาล้างถ้วยก่อน พี่น้อง ยังบ่ได้อาบน้ำ เดี๋ยวสิอาบน้ำ เพราะว่าเฮาตื่นมาเฮาสิอาบน้ำเลยพี่น้อง ออกมาเฮ็ด อันนี้ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลย มาไล่อีกฮอบสองพี่น้อง เฮาสิมาพับถ้วยไว้ก่อนพี่น้อง บัดแล้วก็สิบ่ได้เห็นเฮาอยู่ในเฮือนตัวนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิม้างแล้วไปเฮ็ดเฮือนดินอยู่ลุ่มเนาะทุกคน บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แต่ว่าอันนี้หาสองสาม อันนี้แล้ว แล้วก็ปีหน้ามาก็บ่เห็นแหละพี่น้อง เอา เหี่ย อันนี้ก็สิเป็นเป็ดน้อยพี่น้อง หลายๆ เป็ดใหญ่ ส่วนเป็ดใหญ่หาบ่มีเลยเด้อพี่น้อง นี่ไก่แถวนี้คือหลายโต มีแต่ไก่พอดีปิ้งเนาะทุกคน เกลือไก่ นี่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นงัวเฮาบ่หลายโตปานใด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดโตอะพี่น้อง ไก่คือหลายแฮง บรรยากาศดีดี บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง ฝนตกมึงแน่พี่น้อง เมื่อคืนนี่กะ หว่างแลงๆ นะฝนตกนี่ สุ่มฝนหากะตกเด้อบ้านเฮาเด้อ ใกล้สิเห็ดปวกสิออกแล้วพี่น้อง ต้นหมากม่วงกะ ว้าว เดี๋ยวกะจะหน่อยกะสิมาหาลงมานึ่งข้าวซอยข้าวเนาะพี่น้อง ไปขึ้นทางเฮือนก่อน พี่น้อง อันนี้ก็คือสิเป็นน้ำหยาดเฮาเนาะ เอ้ย เฮาสิลงวัดเด้อพี่น้อง เฮาบ่ทัน <laughs> บ่ทันหน้าทันหลังพี่น้อง สเมนซ่า เห็ดปวกเอ้ยไปหาจ้า พี่น้อง เฮาก็ขึ้นมาแต่วัดก็สิมากินข้าวเนาะพี่น้อง อยากข้าวก็กินแกงเขียด แกงเขียด เขียดขาคำคือแซ่บสุดพี่น้อง แซ่บในบรรดาเขียดเลยแหละ น้องผัดสะลาก็กินกบกินเขียดเด้อพี่น้อง เห็นว่างามไปสิก็กินคือกันเด้อ เดี๋ยวก็สิมาเบิ่งเนาะว่าเป็นตากินบ่ทุกคน ขึ้นมาแต่วัดก็บ่ทันฮอดวัดพี่น้อง ลงกัน เดี๋ยวสิมาเบิ่งก่อน นี่ก็สิเป็นแกงเขียดเนาะพี่น้อง ป๊าด มาเด้อพี่น้อง มีแต่โตแม่ไข่เบิ่งแน่พี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี่หาซื้อเอาเด้อ อันนี้บ่ได้ประกาศเองจ้าพี่น้อง นี่ ข้าวเช้าแบบกินง่ายอยู่ง่าย เมื่อคืนนี้เฮากินข้าวหุงแล้วเฮาก็เลยแบบอยากข้าวไวหั้นนะพี่น้อง แกงเขียด ซื้อเอาเด้อ บ่ได้ไปหาเอง เห็นว่างามสิก็กินเขียดอยู่เด้อพี่น้อง กินกับเกลือก็แล้วเด้อ แต่ก็กิน ก็อย่ากินยากนะพี่น้อง ให้กินไปซื่อๆ แซ่บ ไฟก็ดับ ฝนตกเลยพี่น้อง
ฮะ
ป๊าด เห็นไหมเนาะ
ซื้อเอิ้นยาย
ฮัลโหล
ถุงเท่าไหร่เบิ่งนะ
50
เจ้าอยากบ่แม่
โอ้ เนาะ ถาม
มีแต่เงิน
ถามซื้อ เฮาบ่ได้อยาก
ถามเลยอะ อยากแล้วนะยาย
เลือกกินข้าวเด้อ
กิน กินกับเพียง
แกงเขียด
เฮาฮ้อนบ่ได้ลงจ้ามื้อคืนนี่ ฝนตกก็บ่ได้ลงกัน คันไปก้านเขียดอันขาค่ำน่ะคือสินั่น
เขียดขาค่ำเลย
เออ เขียดขาค่ำนะคะ เดี๋ยวกลัวเฮาเพิ่นเราไปก้านอื่นเก่าแล้วอยู่
กูบ่ได้เอาดอก
เอาละแม่ ไม่เอาเพิ่นเอาบ่
กินแกงเขียดเลย
พี่น้องกินข้าวเช้า อันนี้คือแพเด้อ ส่งให้มันสั่น เฮาก็เลยปกแขนเอาไว้ กินข้าวเช้ากับแกงเขียดเนาะ แกงเขียดใส่ใบมะขาม
ผักเป็นนัวพร้อมนะ
กินกับข้าวดำ ข้าวโดม บ่แม่นข้าวโดม ตั้งก็คือดำ ข้าวดำ บ่แม่นข้าวโดม
ข้าวแท้
มันแพ้กันแล้ว แซ่บบ่ คือโตอึ่งเลยพี่น้อง หน้าตานี่มันคือโตอึ่งอยู่ได้ คล้ายๆ โตอึ่งแต่มันเป็นโตเขียด
เห็นว่าอยากก็บ่เอาแล้ว
แม่อย่างแห้ง กรุณาแน่ มาเด้อพี่น้องกินข้าว กินข้าวเช้าเนาะทุกคน กินกับข้าว กินข้าวสายๆ กินกับแกงเขียดพี่น้อง มาเด้อนี่ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกับแกงเขียดเนาะ กินกับหลานเด้อมื้อนี้กะ ป๊าดพี่น้องแซ่บแซ่บ แกงเขียดก็คือ มีแต่แม่ไข่คือโตอึ่งนั่นแหละ แกงใส่ผักเนาะ แกงใส่ผักแป้งนัว มื้อนี้ก็ได้ มาเด้อ มาเด้อกินข้าว คำข้าวก็จะแม่นใหญ่พี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ นี่ ตอนนี้เฮานั่งกะคือเห็นแต่พุงเนาะ เฮากินข้าวหลายพี่น้อง กินข้าวกับหลานตอนเช้าๆ ตอนเที่ยงๆ ปิ้งซี้น อันนี้ก็มาเด้อกินข้าว มีแกงเขียดแล้วก็ปิ้งซี้น แกงเขียดก็คือมีแต่เขียดแม่ไข่ มื้อเข้าไปเยืองแล้วก็ซื้อเอานำเขาเจ้าพี่น้อง บ่ได้ไปหาเองดอก ว่าสิไปขุดแมงขนูนมื้ออื่นนะ นี่ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน แซ่บๆ นำกันเด้อ
ขึ้นมากินนะแม่ข้าวนี่ อยากข้าว อยากข้าว ยังบ่
บรรยากาศก็คือดีดีพี่น้อง ฝนตกแล้วก็คนก็สิไปหาไถหุดนา แล้วก็สิฮอดยามนาอีกแล้วพี่น้อง ยามเฮ็ดนาอีกแล้ว เฮ็ดก็คือว่าคราวเดียวนะก็ฮอดยามนาอีกแล้วพี่น้อง คนก็จักหน่อยก็เริ่มทยอยออกนาออกไฮ่เบิดละทุกคน เพราะว่าชาวนาก็มีแต่ส่ำนี้เนาะ ออกไฮ่ออกนาแล้วก็บ่มีเวียกหยังหลาย ยามนี้ก็หาอยู่หากินตามธรรมชาติ แล้วก็เฮ็ดนาเฮ็ดไฮ่พี่น้อง บ่ได้ไปหาเงินหาคำอยู่ไสดอก เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาอย่างเดียวพี่น้อง พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็กินข้าวกับแกงเขียดเนาะพี่น้อง ไผอยากก็มาเด้อ มาเด้อ สิแกงให้สู่กิน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอตัวลาไปก่อน สบายดี คลิปหน้าพ้อกัน